ครับกราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้มาพบกับผม เช่นเคยเช่นเดิมเพิ่มเติมคืออ้วนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับผม บ่าวอ้วนชวนชิมมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินพี่น้องว่าอิหยังนี่ อิหยัง อันนี้เนื้อหมูเด้อครับ มาจุหมูให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อหมูครับเนื้อหมูสดๆนี่ล่ะ เห็นบ่ แต่แซ่บบ่พี่น้องว่า เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผักลงไว้ก่อน โอ้ แม่นแล้วล่ะ ไว้นี่แล้วก่อน ผมใส่ชูรสมาแล้วนี่ ยังบักพริกจุ่ม เปิดพัดลมนำพี่น้องเดี๋ยวมันสิ ร้อนเอา ผมยังเป็นคนขี้ร้อนอยู่ครับ พริกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่หลายนะครับมันเผ็ด ข้าวคั่วครับข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลายคือ ลาบงัวเด้อพี่น้องเด้อ มาหือมาบักนาวพี่น้อง เดี๋ยวผมซอยบักนาวแป๊บหนึ่ง มันบ่แม่นบักนาวไร้เม็ดนะครับ มันเป็นบักนาวเปียกแข็งเปียกหนานะ บีบลงไปเลยพี่น้อง จั่ว จั่วไอ้แต่สมเลย อันนี้ เอาสมๆเลยพี่น้อง กินกับหมูนี่ กาเสือไปในตัว พอแล้วครับแต่นี่ มันสิเข้าห้องน้ำบ่ทันพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวผมตูดออกให้จักหน่อย น้ำปลาพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บเลยน้ำปลา คนเดี๋ยวจะสิใส่ผักหอมนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายเสาะอีกแล้วเนาะมื้อนี้ เอา ยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้อง พิถีพิถันอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอายาวๆไปเลยครับ เดี๋ยว ลงไว้นี้ โอเคแล้ว อันนี้ใส่หอมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดขั้นตอนที่ ตอนปรุงแจ่วฮอดตอนจบคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแบบเต็มๆอิ่มไปเลยครับ เพราะว่าผมก็บอกในหลายคลิปแล้ว แอปตัดคลิปของผมมันเข้าบ่ได้มันใช้แอปแบบเดียวกับพวกดังๆน่ะพี่น้อง อิหยังบักเคเฮลิมาสเตอร์เพิ่นอิหยังนี่ล่ะ เฮลิมาสเตอร์เพิ่นนี่ล่ะ ตัดคลิปคือกันนั่นน่ะ นี่ครับผักเห็นบ่พี่น้องแข็งเด้อนี่ อันนี้ผมสิไว้ข้างหน้าเนาะอ้อเห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ครับ มันสิบังพี่น้องนะ เอา ส่ำนี้ก็ ดีแล้วล่ะเนาะพี่น้อง เอาแต่เช้าเลยพี่น้องจุหมู เดี๋ยวผมชิมแจ่ว โอ้ย บ่แม่นเจ็บโป้เด้อพี่น้องเยี่ยม เดี๋ยวผมซอยแป๊บหนึ่ง ตอนไหนมันงามๆงามเหมือนดอกพี่น้อง บ่ปานผู้สาวดอกความงามนั่น <laughs> เอาไปซั่นล่ะ หมูสดๆเลยเด้พี่น้อง ถ้าผมได้กินนั่นผมบ่ได้เอาอั่น บักนาวหั่นนำหลังมาพู้นแล้วไล่เข้าเป็นโตพู้นพี่น้อง แล้วได้กินนั่นเด้ มา โอ้ยต้องเอาตอนใหญ่คือเนื้องัวเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อหมูมันสิบ่แดงคือเนื้ออันนี้เด้อครับอันนี้มันเป็นเนื้อขามัน เอาไปเลย ให้พี่น้องแบบจุใจไปเลยคลิปนี้ แม่ย่างออกไปหลังบ้านเอาอันนั้นไม้นำเนี่ยนั่นใบบักกูดฟังเทิงนี้ อ้อมไปหลังบ้านเดี๋ยวเขาทางประตูหน้า บอกแม่เอาใบสิทอดใบบักกูดที่แรกผมว่าสิลาบหมูเนาะครับ คิดไปคิดมาจุให้พี่น้องเบิ่งจัก อันนี้ก่อนนะว่า เดี๋ยวผมหั่นแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องอย่าเพิ่ง โวยวายเด้อ บ่โดนดอก เดี๋ยว ผมเคลียร์ก่อน นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เนื้อหมูเด้นี่ พู้นน่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะครับ พี่น้องว่าอันนี้มันต่ำผมก็ตัดออกแล้ว อันนี้เป็นแก้วเด้อครับเด้อพี่น้องเอ๋ย แก้วแก้วแก้ว เนี่ย อันนี้หมากแข้ง ครับ ก่อนอื่นก่อนที่ไปหน้ามาหลังก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่เป็นการแจ้งเตือนให้ผม ได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ บ่ต้องมาทางนี้ ไปทางหลังบ้าน แม่เพิ่นสิไปเอาใบมะกรูดทอนมาให้ครับเพราะว่าบ้านของผมมันเป็นประตูเหล็กแต่ตูดมันสิเสียงดังพี่น้องสิด่าผม ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็เกือบพอ200คนแล้วล่ะดันผมให้ ผมกราบล่ะดันผมให้ฮอด 1,000 คนติดตามแหน่ครับเพราะว่าผมก็สิได้มีรายได้จาก YouTube เนาะเพิ่นก็ให้ผ่านกฎ 1,000 คนติดตามกับ คนชม 4,000 ชั่วโมงเนาะครับก็ถือว่า 4,000 ชั่วโมงนี่ก็เปรียบกันกับ นับๆกันแล้วก็สิ 200,000 กว่าคนเบิ่ง กว่าๆนี่ล่ะครับ ฝากกับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ช่วยผมแหน่ พอได้ผมได้มีทุนมีแรงได้ซื้อแนวดีๆมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อช่วงนี้ก็กินอาหารอีสานบ้านเราไปก่อนเนาะแซ่บคือเก่านั่นล่ะ ต้องอิหยังมากมาย อาหารอีสานนี่สุดยอดแท้ๆ นี่ครับ ที่เขาติบเดิมเพิ่มเติมคือปากมันขาดครับ <laughs> มามาพี่น้อง นี่ที่เขาเด้อ ผมไปทางไตเด้อ ใบบักกูดนี่นี่ มันจะไม่หยังซุ่มนี่ จุหมูพี่น้อง มามามา นี่ดิ ในพักแนวงุ่มอยู่นี่ มาพี่น้องมาโอ้ยเนาะ มันคือกันล่ะครับกับจุเนื้อนี่ บางคนเห็นผมกินก็อยากนำก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับแซ่บอีหลี บ่แม่นว่าผมคุยเดะบ่แม่นผมว่าอยากให้กินดอก ขอโทษพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อครับขอโทษจริงๆแต่ว่าบ่สมควรกินก็บ่ต้องกินนะครับ ใบบักกูดเด้อครับ ชอบ ผมมาสิเฮ็ด คลิป ลาบ มันคือ พริกกรอบ หนองว่างพี่น้อง ผมขอว่างข้างใต้แล้วครับ ผักกับมืออย่างไรพี่น้องมีผักกาดที่เก่านะครับ ผักกาดสด ใส่กับอะไรใบมะกรูด นี่ก็ลาบเป็ดกระแซมลาบหมูกระแซมครับ มีอย่างเดียวกินบ่แซ่บข้าวละซองเด้อพี่น้องกินกับ <laughs> กินบ่ถือกันคือข้าวละซอง เนื้อหมูสดๆ แจ่วส้มๆ แซ่บ แซ่บเสย บักพริกเนาะ อ่ะเบื่อมึง พ่อรสดีพร้อมไหมพี่น้อง กินบ่หมดเลยพี่น้องเอาขึ้นมาพี่น้องเบิ่งซื่อๆมันมักเป็นเนื้องัวเด้อ ตอนพี่น้องเอ้ย ผมอยากให้มากินนำผมเลย มันม่วนกรุบจีบนะพี่น้องเนาะ มันกินซ้ำบ่พูดสิได้เมาก่อน <laughs> มาเด้อครับผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองงาม ให้เห็นผมกินแบบเป็นตาแซ่บถามมาเบิ่ง กดติดตามผมนำเด้อ ที่ฮอดอีสานบ้านเรา กะพริกไหมพี่น้อง โอ้ เผ็ดดีต่อ บักพริกเขาห่าน น้องสิเบิ่งเฮ็ด หนึ่งบ้านพี่น้องเบิ่งก็คลิปดู ก็กระดับเดี๋ยวแจ้งพี่น้องเนาะ ไผกินเบิดดอกพี่น้องเอ้ยมันหลาย กินตามเฮ็ดคลิปเนี่ย มันก็ไปเฮ็ดอาหารเมนูใหม่ เรื่อยๆเนาะอาหารบ้านๆบ้านเฮาก็แซ่บคือกันนะพี่น้องไผว่าบ่แซ่บ โอ้ยผมเถียงจน ตาดุนออกก็ได้ กินบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยมันเช้า มากินยามมื้อแลง ใบมะกรูดพี่น้อง ทอดครับ ทอดกรอบๆน้องเนี่ย บ่มีไม้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะได้ครับ อิ่มบ่พี่น้อง กินได้บ่ ครับ ก็ กินได้บ่หลายดอกพี่น้องมื้อเช้าผมกินข้าวบ่หลาย เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อ ครับ ก็เอาจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับคลิปนี้ก็ได้ เอาบ่ต้องอิหยังมากมายดอก แค่เราเฮ็ดกินไปมื้อๆ กินเพื่ออยู่พี่น้อง บ่ได้อยู่เพื่อกินเด้อ ในช่วงนี้ก็ประหยัดกันจักหน่อยนะครับพวกอยู่ เพิ่นอยู่ ในประเทศและต่างประเทศก็ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจาก โรคอันนี้เนาะครับ โควิดนี่ล่ะ ให้กลับมาก็จั่งซ่าก็กลับมาบ้านเฮามาอยู่บ้านเฮาดีกว่าผมว่า มาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินอยู่พี้ ดีกว่าไปอยู่ในเมืองในเมืองก็ได้ซื้อกับได้ซื้อข้าวได้ซื้ออันนี้เด้อครับพี่น้อง ข้าว5 บาทซ้ำปั้นข้าวผมกินคำหนึ่ง <laughs> ครับกำใดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆนะครับสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ กล้องมันเอียงบ่พี่น้อง แล้วบ่เอียงผมคลิปนี้ผมก็กราบขอโทษพี่น้องเด้อ งั้น ถ้ามันเอียงบ่เอียงผมก็ว่ามันบ่เอียง ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ กดกระดิ่งนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมสิกราบลาพี่น้องเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ